คุณผู้ชมครับ ผมแล้วก็คุณหมอเนี่ยนะครับมานัดเจอกันที่สถานที่แห่งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่หลาย ๆ คนนัดรวมตัวมาดื่มแอลกอฮอล์กัน วันนี้รายการนะครับก็ต้องขอต้อนรับรองศาสตราจารย์นายแพทย์พูลชัยจรัสเจริญวิทยาครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณหมอครับเราได้ยินมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วว่าเราไม่ควรจะดื่มแอลกอฮอล์เพราะมันไม่มีประโยชน์มันมีแต่โทษ
ครับ
จริง ๆ แล้วเนี่ยแอลกอฮอล์มันมีแต่โทษมันไม่มีประโยชน์เลยหรือยังไงครับ
จะบอกว่ามองแต่แง่ลบมีแต่โทษอย่างเดียวก็ไม่ถูก
ครับ
มันก็มีประโยชน์เพราะว่าทางการแพทย์เองเนี่ยเราก็เอาแอลกอฮอล์มาเป็นส่วนประกอบในการทำยา เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะช่วยทำให้การดูดซึมของยาหลายชนิดดีขึ้น
ครับแต่ทีนี้เนี่ยเราส่วนใหญ่จะได้ยินแต่โทษของมัน
ครับ
จริง ๆ แล้วโทษของมันเนี่ยมันรุนแรงถึงขนาดนั้นเลยเหรอฮะมันมีอะไรบ้างโทษของมันเนี่ย
ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณการดื่ม
ครับ
พฤติกรรมการดื่มแล้วก็อีกหลายปัจจัย สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวที่ทำให้การดื่มมันจะมีคุณหรือมีโทษ
อืม
อย่างในกรณีที่เราพูดถึงการดื่มแอลกอฮอล์เพื่อลดความเสี่ยงไม่ได้บอกใช้รักษาใช้ลดความเสี่ยงเช่นคนอายุมากๆเช่นอายุ65ปีขึ้นไป
ลด
เขามีการสำรวจดูพฤติกรรมของการดื่มของคนไข้กลุ่มนี้ว่าเอ๊ะ ลักษณะการดื่มแบบไหนที่จะช่วยลดความเสี่ยง
อืม
น่าสนใจใช่ไหมครับ
ครับ
เขาพบอย่างนี้ว่าการดื่มไวน์ในปริมาณที่เหมาะสมในทางการแพทย์เนี่ยเราบอกว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์1 drink คำว่า1
เนี่ย
drink เนี่ยหมายถึงเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ประมาณ
อืม
12-14 กรัมถ้าดูให้ใกล้ตัวมากขึ้นเนี่ย เบียร์1กระป๋องที่เราทานกันก็ประมาณ12 ออนซ์
อืม
นะครับนะก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ประมาณสัก 5% อันนี้ก็จะเท่ากับ1
ครับ
drink ก็จะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ประมาณ
อืม
12-14 กรัม
อืม
บางคนบอกรักที่จะดื่มไวน์ แค่ไหนถึงจะเท่ากับ1 drink ก็ประมาณ5 ออนซ์ก็คือแก้วไวน์สัก1แก้ว นะเพราะว่าไวน์เนี่ยส่วนผสมของแอลกอฮอล์ก็จะประมาณสัก
จะมากกว่าเบียร์
12% จะมากกว่าเบียร์
5 ออนซ์นี่มันน้อยมากเลยนะ
ครับก็ประมาณสัก150 ซีซี
ครับ
ครับอันนั้นก็เท่ากับ1 drink
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าไม่ดื่มเบียร์ไม่ดื่มไวน์แต่รักที่จะดื่มพวกดื่ม 40% เท่านั้น
โอ้โห
40 ดีกรีเท่านั้น
มันต้อง 40ดีกรีเพราะไม่งั้นหนวดไม่กระตุก
แรงๆเท่านั้น ถูก <laughs> เช่นเวลาเรารับประทานสัก1เป๊ก
ครับ
45 ซีซีหรือออนซ์ครึ่งเนี่ยอันนี้ก็เท่ากับ1
อืม
drink แอลกอฮอล์
อืม
ซึ่งในการศึกษาทางระบาดวิทยาเนี่ยเขาพบว่าผู้หญิงผู้ชายการรับประทานแอลกอฮอล์ในชีวิตประจำวันเนี่ยที่จะไม่ก่อให้เกิดปัญหาหรือก่อให้เกิดโรคอย่างชัดเจนเนี่ย ผู้หญิงอยู่ที่ประมาณ1 drink ต่อวัน
หนึ่งหนึ่ง drink
ผู้ชายอยู่ที่ ไม่เกิน2 drink ต่อวันแบบนี้ทางการแพทย์บอกว่าเป็นการดื่มที่ปริมาณไม่มากซึ่งเพราะว่าช่วยลดโอกาสที่เขาจะเกิดกล้ามเนื้อหัวใจตายจากหลอดเลือดอุดตันแต่ในปริมาณที่ไม่มากเกินไป
อืม อ่า
ในแต่ละวันการดื่มเนี่ยเพราะว่าโดยพฤติกรรมการดื่มถามว่าแอลกอฮอล์มีผลอย่างไร
อืม
กับ
ร่างกายของเรา
ร่างกายของเราต้องบอกว่ามีได้ตั้งแต่หัวจรดเท้า
อืม
แทบจะทุกอวัยวะในร่างกายถ้าเราไล่ไปตั้งแต่ที่สมองก่อน
เริ่มดื่มปั๊บ
ความรู้สึกแรกที่จะเกิดขึ้น กระตือรือร้นตื่นเต้นใจกล้ากล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก
ครับ
ความรู้สึกง่วงเหงาหาวนอนจะหายไปทันที พอยิ่งดื่มในปริมาณที่มากขึ้นความสนุกมันเริ่มลดระดับลง
อืม ครับ
ความยับยั้งชั่งใจมันจะเริ่มน้อยลง
อืม
ความรู้สึกที่จะหยุดดื่มบางทีมันก็ต่อเนื่องไปเพื่อนชวนเฮฮาก็ดื่มต่อไปมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อืม
สุดท้ายมันก็ก่อให้เกิดปัญหาระยะยาว
อืม
เป็นความเคยชินทำให้พฤติกรรมหรือนิสัยความเคยชินกับการดื่มเนี่ยเพื่อนำไปสู่ความสนุกมันกลายเป็นกิจวัตรประจำวันจนทำให้โดยส่วนใหญ่ปริมาณการดื่มมักจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งอันนี้แหละก็จะนำไปสู่การเกิดโรคต่อการที่ดื่มในปริมาณที่มากเนี่ยการมองเห็น
อืม
ลานสายตาก็จะแคบลงการขับรถในเวลากลางคืนลานสายตาที่แคบลงเราจะทำให้มองสิ่งต่างๆรอบข้างได้แคบลง
ครับ
รถที่สวนมาหรืออะไรต่างๆก็จะไม่ระมัดระวังตัวรวมถึงความสามารถในการตัดสินใจก็จะช้าลง
อืม อืม
อุบัติเหตุตามมา
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นข่าวของกลุ่มนักศึกษาหรือกลุ่มวัยรุ่นมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างรุนแรงส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็มีผลสืบเนื่องจากพฤติกรรมแล้วก็การดื่มก็เข้าไปมีส่วนทำให้เกิดความฮึกเหิมการตัดสินใจที่ผิดพลาด
อืม อ่าฮะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ ก่อให้เกิดปัญหาตามมา
อันนี้คือผลเสียของการดื่มนี่พูด
ของการดื่มในแง่ของการตัดสินใจของการทำงานระบบสมอง
อืม ซึ่งมาจากสมองจริงไหมครับคุณหมอครับอย่างที่บอกคือก่อนจะกลับบ้านหลังจากดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยเราควรจะดื่มนมเปรี้ยวบ้างล่ะนะฮะหรือว่าจะหาอะไรทานก่อนหรือว่าควรจะเข้าห้องน้ำปัสสาวะให้มากๆก่อนร่างกายของเราจะได้ไม่มีแอลกอฮอล์อยู่ในร่างกายจริงไหมครับ
ครับ เรื่องความเชื่อเกี่ยวกับการดื่มอะไรบางอย่างหรือการทำพฤติกรรมบางอย่างเพื่อที่จะลดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายในลมหายใจเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นความจริงอย่างนั้น
อืม ครับอืม
นะครับแอลกอฮอล์เนี่ยปกติเวลาเราดื่มเข้าไป มันลงไปในกระเพาะอาหาร
ครับ
มันก็จะถูกดูดซึมในกระเพาะอาหารส่วนหนึ่งสักประมาณสัก1ใน5ประมาณสัก 20% อีกสัก
อืม
80% ก็ลงไปในลำไส้ มีการดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดซึ่งกระแสเลือดในช่องท้องเนี่ยโดยทั้งหมดมันจะไหลเวียนกลับไปที่ตับ
อืม
ตับนี่เป็นอวัยวะที่อยู่บริเวณชายโครงขวาของเรา
ครับ
ทำหน้าที่ในการเผาผลาญแอลกอฮอล์ปรับเปลี่ยนเพื่อใช้พลังงานคือใช้ประโยชน์จากมันในระดับหนึ่งแต่ในขบวนการเผาผลาญเองเนี่ยมันก็จะมีสารที่เป็นผลจากการย่อยสลายออกมาซึ่งสารเหล่านี้มันคือสารที่ก่อให้เกิดปัญหา มันออกฤทธิ์ต่อสมองของคนเรา
อา
ในระยะแรกของปริมาณสารเนี่ยที่ไม่มากนักมันจะกระตุ้นความรู้สึกให้มีความรู้สึกกล้าตื่นตัว
ครับ
แต่เมื่อใช้ไปในระดับหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการลักษณะของการกดการทำงานของระบบสมอง ยิ่งถ้าเกิดมีการดื่มและมีปริมาณนี้ในร่างกายสูงต่อเนื่องอย่าง
อืม
ระยะยาว ผลก็คือมันจะทำให้เซลล์ในอวัยวะต่างๆเสื่อมสมรรถภาพลงแล้วก็เสื่อมตายไปมากขึ้นดังนั้นจะเห็นว่าผลของแอลกอฮอล์มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่อวัยวะต้นทางที่ลำไส้แล้วก็ตัวตับมันไปไกลทุกที่ตั้งแต่สมอง
โอ้
นะการทำงานต่างๆปกติคนที่ดื่มมากๆเนี่ยพฤติกรรมการรับประทานอาหารก็ไม่ได้กินเป็นมื้อปกติ
อืม
บางทีกินเหล้าแทนมื้ออาหารด้วยซ้ำ
ครับ
ทำให้ขาดสารอาหารรวมถึงวิตามินหลายชนิดอย่างเช่นวิตามิน
อืม
B1 ก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่ทำให้ในคนที่ขาดสารวิตามินชนิดนี้จะเกิดภาวะสมองเสื่อมเกิดขึ้น
อื้อฮือ
ซึ่งในระยะยาวก็มันแก้ไขกลับคืนยาก
หลายคนก็บอกว่าเวลาจะทานแอลกอฮอล์ทานเหล้าเนี่ยเราควรจะทานกับแกล้มคู่กันไปด้วยนะไม่ใช่อยู่ดีๆท้องว่างก็มาทานเหล้า
ครับ
มันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพมันจะเมาเร็ว
ครับ
จริงไหมครับ
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะเขาพบว่าการรับประทานแอลกอฮอล์ก่อนมื้ออาหารโดยส่วนหนึ่งแอลกอฮอล์มันทำให้เจริญอาหาร
ใช่ครับ
ทำให้เรากินอาหารต่างๆได้เยอะขึ้นแน่นอนร่างกายไม่ขาดสารอาหารปัญหาก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มากนักเพราะว่าเราไม่ได้ดื่มเหล้าเป็นตัวหลัก
อืม อืม
ปริมาณที่เข้าไปในร่างกายไม่ได้เยอะเกินไป
ครับ
เราได้สารอาหารจากอาหารที่เรากินตามมื้อปกติ
อืม
ดังนั้นคนที่มีพฤติกรรมการกินลักษณะนี้โรคจะไม่ได้รุนแรงและมากนัก
อ๋อ
ต่างกันกับคนที่ไม่รับประทานอาหารกินเป็นกับแก้ม
อา
ซึ่งกับแก้มส่วนใหญ่ก็เป็นพวกถั่วเป็นอะไรต่างๆซึ่งคุณค่าทางอาหารไม่ได้เยอะนัก
อืม
เมื่อเขากินพวกนี้มันไม่อยู่ท้องพลังงานไม่อยู่สิ่งที่เขาได้คือได้จากการดื่มแอลกอฮอล์
โอ้โห
แอลกอฮอล์ที่ดื่มในปริมาณมากคู่กับในภาวะที่สารอาหารต่างๆไม่เพียงพอเนี่ยอันนี้ก็จะเกิดโรคง่ายขึ้น
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าสารอาหารหลายชนิดรวมถึงวิตามินที่เราเห็นอยู่ในอาหารต่างๆเนี่ยมันเป็นตัวที่ช่วยการเผาผลาญแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เราเรียกว่าสารต่อต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
แอลกอฮอล์ที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยมันไปเผาผลาญที่ตับมันจะทำให้เกิดกรดหรือสารบางอย่างที่ทำให้เกิดการอักเสบ
อือฮึ
การรับประทานอาหารอย่างครบหมู่ สารอาหารที่ครบหมู่มันจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยลดการอักเสบหรือช่วยชะลอปัญหาจากการดื่มได้ด้วยมีคนศึกษาอย่างนี้นะครับว่าลักษณะการกินเหล้าแบบไหนที่ก่อปัญหาบ้างซึ่งต้องบอกว่าอันนี้คือปัญหาในปัจจุบันรูปแบบของการกินโดยเฉพาะในวัยรุ่น ผู้หญิงผู้ชายโดยเฉพาะผู้หญิงเดี๋ยวนี้เนี่ยโดยสถิติเนี่ยการดื่มเพิ่มสูงขึ้นบางคนกินอย่างผู้หญิงกินประมาณสัก4ดริงก์
ครับ
ในระยะเวลาอันสั้นใน1วันทางการแพทย์เนี่ยบอกว่ารูปแบบการดื่มอันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการดื่มแบบ ในปริมาณมากในระยะเวลาอันสั้นกลับพบว่าจะก่อให้เกิดปัญหากับร่างกายมากกว่า
อ้าว
พฤติกรรมการดื่มก่อนมื้ออาหารในปริมาณที่ไม่มากนัก
อืม
ก่อนมื้ออาหารต่อเนื่อง
อ่ะแล้วพูดถึงปัญหาที่เกิดจากตัวเราเองนอกจากสมองส่วนหน้าแล้วไล่ไปทีละส่วนเลย
ครับ ครับ ไล่ลงมาเนี่ย
ครับ
ใกล้ตัวที่สุดตรงนี้หัวใจ
หัวใจทำไมครับ
หัวใจในคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ถ้าเมื่อไหร่มีอาการวิงเวียนรู้สึกหน้าจะมืดเหมือนความดันต่ำ
อืม ครับ
มีคนบอกไปดื่มเบียร์สิ
อ่ะความดันจะได้สูบฉีด
จะได้สูบฉีดถามว่าจริงไหมมันเป็นสารชนิดหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นทำให้หัวใจทำงานมากขึ้นซึ่งอันนี้ต้องระวังเลยว่าในคนสูงอายุ ยิ่งมีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงอยู่แล้วเนี่ยยิ่งดื่มอะไรปริมาณมากความดันสูงขึ้นในระยะอันสั้นอาจจะก่อให้เกิดโรคอย่างรวดเร็ว
อืม
รวมทั้งการดื่มในบางคนจะสังเกตว่า ดื่มเฮฮาปาร์ตี้สักพักหนึ่งเริ่มรู้สึกเหมือนมีอาการใจสั่น
อืม
ก็เพราะว่าแอลกอฮอล์เองมีผลต่อการเต้นของจังหวะหัวใจทำให้เกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะบางคนเป็นต่อเนื่อง
คือดื่มมันจะเต้นเร็วขึ้นนะฮะ
มันจะเต้นเร็วขึ้นและบางทีเต้นเร็วขึ้นแบบเต้นรัวไม่ได้เป็นจังหวะสม่ำเสมอซึ่งอันนี้จะทำให้การสูบฉีดเลือดผิดปกติเกิดอาการช็อกของหัวใจได้
ครับ อืม อืม อ่า
รวมถึงการดื่มถ้ายังดื่มไปต่อเนื่องและนานๆยิ่งนานวันเข้าเป็นเวลาหลายๆปีเขาพบว่าตัวแอลกอฮอล์นอกจากมันมีผลต่อเซลล์สมองมันก็มีผลต่อเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ
ครับ
จะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยเสื่อมมากขึ้นตายมากขึ้น
อืม
ก็เป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติจากการดื่มในปริมาณที่มาก
โอ้โห อันนี้พูดถึงอวัยวะหัวใจนะฮะ
ครับ
ถัดไปเนี่ยลงหัวใจลงมาหน่อยก็อาจจะเป็น กระเพาะอาหารช่องท้อง
ช่องกระเพาะอาหารช่องท้อง
อ่า
เวลาเราดื่มเข้าไปเนี่ยแอลกอฮอล์มันผ่านไปตั้งแต่หลอดคอ
ครับ
ลงไปในกระเพาะอาหารลงลำไส้ซึ่งโดยสถิติเนี่ยเขาพบว่าการดื่มในปริมาณที่มากเช่น ประมาณ3ดริงก์
อืม
ขึ้นไปอย่างต่อเนื่องเนี่ยความเสี่ยงที่จะเป็น โรคที่เกี่ยวข้องกับหลอดอาหารช่องคอก็คือมะเร็งเนี่ย
ครับ
สูงถึง3เท่า เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ดื่ม พอลงไปในกระเพาะเนี่ย เราพบว่าคนไข้กลุ่มหนึ่งที่ดื่มในปริมาณมาก จะเกิดอาการปวดท้องอย่างเฉียบพลัน
อืม
ที่เป็นเช่นนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งเกิดจากแอลกอฮอล์เองมันก็มีผลระคายกระเพาะ
อืม
ทำให้เกิดการอักเสบของกระเพาะอย่างรุนแรง
ครับ
คนไข้กลุ่มหนึ่งมีปัญหาอาเจียนเป็นเลือด แต่ในคนกลุ่มหนึ่งที่ดื่มในปริมาณมากนานเนี่ย แอลกอฮอล์มันทำให้เกิดตับแข็ง พอมันแข็งเลือดมันไหลผ่านตับไม่สะดวก สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ไปเกิดทางลัดของเส้นเลือดในหลอดอาหารในกระเพาะอาหารที่เราเรียกว่าเส้นเลือดขอดโตและใหญ่ แล้ววันร้ายคืนร้ายแตก
โอ้โห
อาเจียนเป็นเลือด อันนี้ก็คือเป็นผลต่อเนื่องระยะยาวที่เกิดจากการดื่ม มีผลต่อตัวกระเพาะอาหารเองโดยตรง
เอาแล้วบางทีเราเห็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่เราคุณปู่คุณย่าที่ยังดื่มเหล้าอยู่ทำไมยังอยู่ได้เลยล่ะครับคุณหมอ
ความรุนแรงในแต่ละคนไม่เท่ากัน
อืม
มันยังมีอีกหลายปัจจัยเป็นตัวกำหนด เขาพบว่าในคนเอเชียเนี่ยจะมียีนชนิดหนึ่งที่ควบคุมการเผาผลาญแอลกอฮอล์ ปกติเนี่ยแอลกอฮอล์ที่เราดื่มเข้าไป ในกระเพาะอาหารจะมีเอนไซม์ในการย่อย
ครับ
ก่อนที่มันจะดูดซึมนะครับเพื่อลดปริมาณแอลกอฮอล์ในกระแสเลือด ในคนเอเชียที่มียีนบางประเภทเนี่ยทำให้ ความสามารถในการเผาผลาญพวกนี้ ต่ำลง ทำให้มีปริมาณแอลกอฮอล์เข้าสู่กระแสเลือดเร็วขึ้น
มากขึ้นมากขึ้น
เลือดก็จะสูบฉีดแรงหน้าแดง เกิดมีอาการคลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนศีรษะ มันเหมือนกับเป็นสิ่งที่ช่วยกำหนดให้เขาว่าหยุดได้แล้ว
เป็นสัญญาณเตือนทางพันธุกรรม
ว่าหยุดได้แล้วคุณได้เท่านี้อย่าฝืนต่อ
อ่า แล้วคนที่ดื่มเหล้าแล้วหน้าไม่แสดง สีหน้าเลยนี่นะฮะดื่มไปบางทีหน้าซีดด้วย
ครับ
ตอน
บางคนก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเส้นเลือดมันหดตัว
อ่ะ อืม
นะครับ ซึ่งการตอบสนองของแต่ละคนในแต่ละระยะก็ไม่เท่ากัน
ครับ
นั้นบางคนกินใหม่ๆหน้าแดงก่ำเลยพอกินไปสักพักหน้าเริ่มซีดเริ่มซีดแล้วขอไปนอน
อืม อ่า
ลักษณะก็เป็นแบบนั้น
แม้แต่ผมสังเกตเวลาดื่มแอลกอฮอล์ตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งเนี่ย ริมฝีปากจะแห้งคอแห้ง
คอแห้งครับ คอแห้งครับเพราะว่าการดื่มเนี่ยมันจะทำให้คุณปัสสาวะบ่อยขึ้น
อืม อืม
สูญเสียเหงื่อออกไปเยอะขึ้น
อืม
จะทำให้ปริมาณน้ำในร่างกายน้อยลง
อืม
ดังนั้นคนที่ดื่มก็จะรู้สึกว่าคอแห้งต้องดื่มน้ำบ่อยๆก็จะเกิดจากผลอันนี้เอง
ครับ อืม แล้วสำหรับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ล่ะครับ
ครับ
แอลกอฮอล์มันจะส่งผลเสียยังไงกับครรภ์กับลูกในท้อง
แอลกอฮอล์มีผลต่อการพัฒนาการของเด็กตั้งแต่ในครรภ์
โอ้โห
ทำให้เด็กที่เกิดจากแม่ที่ดื่มแอลกอฮอล์ส่วนหนึ่ง บางคนเสียชีวิตตั้งแต่ในครรภ์
อืม
บางคนคลอดก่อนกำหนดน้ำหนักตัวน้อย
ครับ
บางคนคลอดออกมาได้ตามปกติ แต่มีผลระยะยาวเขาพบว่าเด็กกลุ่มนี้บางทีมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ศีรษะกระโหลกศีรษะเล็กลง คิ้วตาจมูกปากหน้าตาเปลี่ยนไป มีผลต่อทางสภาพของทางสมองทางจิตใจ
อืม
เด็กกลุ่มนี้อาจจะมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าว
อืม
อาจจะมีสมาธิสั้น
ครับ
ซึ่งผลอันเนี้ยเขาพบว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับการดื่มในระหว่างการตั้งครรภ์
อืมจะว่าไปผลเสียจากการดื่มแอลกอฮอล์ผู้หญิงเนี่ยมีมากกว่าผู้ชายหลายเท่าเลยนะฮะ
หลายเท่ากันครับ
อ่ะนี่พูดถึงช่องท้องแล้วนะฮะ
ช่องท้องครับ
อ่ะแล้วลง
แต่ อวัยวะหนึ่งที่สำคัญมากในช่องท้องที่ยังไม่ได้กล่าวถึงก็คือตับ
คือ ตับตับทำไมครับ
ตับครับตับซึ่งเป็นอวัยวะอยู่ที่ช่องท้องด้านขวา
อืม นะฮะ
คำไปเวลาดื่มไปสักพักบางคนบ่นโอ้ดื่มแล้วจุก จุกตับที่ที่มันจะไปของการดื่มของการกินอาหารทุกอย่างไปตับ
ไปตับ อืม
ตับคืออวัยวะที่จะทำการปรับเปลี่ยนแอลกอฮอล์ นำมันไปใช้เป็นสารอาหารที่ให้พลังงานเผาผลาญจน มัน หมดฤทธิ์ไปแต่มันก็จะมีของเสียเกิดขึ้นหรือพลังงานที่รับไปจากการดื่มที่มาก
อืม อืม
มันก็จะเกิดการเปลี่ยนรูปสะสมในรูปพลังงานรูปอื่นๆดังนั้นจะเห็นว่าคนที่ดื่มเหล้าในปริมาณมากนานเนี่ยเวลาไปตรวจสุขภาพมักจะเจอคุณหมอบอกว่ามีไขมันคั่งในตับ
ครับ ไขมัน
ตับโตอ้วน อันนี้เป็นผลจากการดื่มแล้วในคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย จะเกิดปัญหาตับอักเสบตามมา
อาการมันจะเป็นยังไงฮะพอเริ่มรู้สึกว่า
การอักเสบมันก็จะเริ่มจุกแน่น
อืม
อืดท้องบางคนมีคลื่นไส้ ถ้าเป็นรุนแรงขึ้นตับเนี่ย ความสามารถหนึ่งของตับคือการขับของเสีย
อืม
อุจจาระคนเราที่เราเห็นเป็นสีเหลืองเนี่ยครับ
อืม
คือน้ำดี น้ำดีก็คือสารชนิดหนึ่งที่ตับทำหน้าที่ย่อยสลายสารบางอย่างและได้เป็นน้ำดีแล้วขับลงสู่
อ๋อ เลย
ทางเดินอาหารออกมาอุจจาระ
อุจจาระ เลยกลายเป็นสีเหลืองเนี่ยที่เราเห็น
เป็นสีเหลืองดังนั้นเวลามีตับอักเสบสมรรถภาพในการขับน้ำดีจะไม่ปกติ สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็คือคั่งในร่างกายคนที่เป็นตับอักเสบจากการดื่มสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตาเหลืองเพราะน้ำดีคือสารเม็ดสีเหลือง
อืม ครับ
สะสมตามผิวหนังตามตาตาก็จะเหลืองซึ่งถ้าเกิดเป็นมากๆจนตับอักเสบดำเนินไปเรื่อยๆสุดท้ายจะกลายเป็นตับแข็ง
อืม
ทำไมตับถึงแข็งเพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยที่ดื่มเข้าไปมันไปทำลายเซลล์ ทำให้มันอักเสบทำลาย
อืม
แต่ร่างกายเองต้องช่วยตัวเอง
ยังไงครับ
การช่วยตัวเองก็คือว่าทำการซ่อมแซมจะสร้างผังผืดเหมือนกับที่ผิวหนัง
อ๋อ
ผังผืดมันก็ไปสะสมในตับ มันก็จะทำให้ตับมีการหดรูปผิดปกติไป
อืม
ผลตามมาก็คือมันจะแข็งตัวขึ้น
โอ้จะว่าไปผลเสียมันเยอะมากนะฮะเยอะกว่าที่คิดเลย
ทั่วร่างกาย ทั่วร่างกาย
นะครับอันนี้ในเรื่องของช่องท้องละ
ครับ
เราขยับลงมาอีกฮะมันจะมีอะไรอีกครับที่ได้รับผลเสียจากแอลกอฮอล์
จริงๆแล้วเนี่ย ที่อื่นๆแม้แต่ในไต
อืม
ในกระเพาะปัสสาวะเองเขาก็พบว่ามันจะทำให้ไตต้องทำงานหนักมากขึ้นผลเสียก็จะทำให้เกิดไต วายได้ในบางส่วนรวมถึงในกระเพาะปัสสาวะเองก็อาจจะมี ผลจากการดื่มทำให้เกิดความสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งกระเพาะปัสสาวะ
อาจารย์ครับแล้วสำหรับคนที่ดื่มแอลกอฮอล์แบบดื่มมากขนาดที่ว่ากลางคืนดื่มตื่นขึ้นมาเนี่ยอาจจะให้ถอนเนี่ยก็ต้องดื่มอีก
ครับ
บางครั้งไม่ได้ดื่มเนี่ยมือสั่นหงุดหงิดมันต้องดื่มถึงจะสบายเป็นปกติอันนี้มันเป็นอะไรมันเป็นโรคอะไรครับ
ครับ ครับ เป็นลักษณะของคนไข้ที่กำลังติดสุราเป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง
อืม อุ้ย
ที่ดื่มในปริมาณที่มากและนาน
ครับ
และคนกลุ่มนี้จะมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตค่อนข้างมาก
อืม
คนกลุ่มนี้เนี่ยเวลาญาติพามาหาหมอ เราก็จะแนะนำให้เขาทราบถึง ปัญหาต่างๆที่เกิดจากการดื่มพอแนะนำให้หยุดดื่ม คนไข้ก็บอกว่าเคยลองพยายามแล้วแต่ก็จะเจอปัญหาว่าแค่ไม่ถึงวันก็จะเกิดอาการขาดหรือลงแดงของการดื่ม เกิดอาการกระวนกระวายเห็นภาพหลอน
อืม
หูแว่วจะคิดว่ามีคนมาทำร้าย
ครับ
เห็นภาพต่างๆผิดปกติไป อันตรายมาก
แต่คนที่ดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์เขาไม่รู้หรอกว่าเขากำลังจะเข้าสู่การเป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง
ครับ
เขาจะรู้ตัวเองได้ยังไงมีสัญญาณอะไรบ่งบอกไหมครับว่าตอนนี้มันเริ่มเข้าสู่ขั้นวิกฤตและกำลังจะเป็นโรคนี้
ครับ เอาง่ายๆเลยเนี่ยลองสำรวจตัวเองดูตั้งคำถามตัวเองมี การศึกษาและมีข้อแนะนำ คำถาม4คำถามที่เราใช้กัน
สี่คำถามเองเหรอฮะ
4 คำถามง่ายๆครับถ้าเกิดว่าคุณตอบได้ถูก2ใน4คำถามเนี่ย
อืม
บอกเลยคุณสอบผ่าน
อ่า
เป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง
คำถามแรกคืออะไรครับ
คำถามแรกถามคนไข้ว่า มีความรู้สึกอยากจะหยุดดื่มบ้างไหมกับสิ่งที่คุณกำลังมีพฤติกรรมการดื่มอย่างนี้ถ้าคนไข้ตอบว่า ก็อยากหยุดนะ
อืม
แปลว่า คุณเองเนี่ยต้องมีอะไรบางอย่างที่กระตุ้นให้คุณเริ่มรู้สึกตัวเองว่าคุณดื่มเยอะ
อืม
คนรอบข้างเริ่มมองว่าคุณดื่มแบบนี้มีปัญหา
อันนี้ถามตัวคนดื่มเองเลยนะว่ารู้สึกว่าอยากดื่มหรือเปล่าอยากหยุดดื่มหรือเปล่า
ว่าทัศนคติไหม อยากหยุดดื่มไหม
ถ้าตอบว่าใช่อันนี้เข้าข่ายละ
เข้าข่ายแล้วแสดงว่าคุณดื่มเยอะแล้วมันสะท้อนถึงการดื่ม
หนึ่งข้ออ่ะ ข้อที่สอง
อันที่สองเคยมีใครมานั่งเซ้าซี้ถามคุณเรื่องการดื่มและพยายามให้คุณหยุดดื่มบ่อยไหมแปลว่าคุณอะดื่มเยอะจริงๆ
เข้าขั้น
จนทำให้คนรอบข้างเริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วนะพฤติกรรมนี้มันแย่นะข้อที่ 3เราบอกว่าถามตรงๆคุณรู้สึกผิดกับสิ่งที่คุณยังดื่มอยู่ทุกวันนี้หรือเปล่า
ครับ อืม อืม
ถ้าคนไข้เริ่มมีความรู้สึกลึกๆ
มันก็รู้สึกผิดมันไม่ดี
รู้สึกผิดแสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างในครอบครัวหรือชีวิตประจำวันที่มันเกิดขึ้นเป็นผลจากการดื่มข้อสุดท้าย ถามว่าตื่นมาปุ๊บคุณจะต้องถอนเลยไหมแสดงว่าสิ่งที่คุณดื่มอยู่ทุกวันนี้ มันเยอะมาก
อืม
จนทำให้เมื่อปริมาณแอลกอฮอล์ในกระแสเลือดคุณตกนิดหน่อยเกิดอาการเพื่อให้คงอยู่ในระดับนั้นเพื่อลดอาการของอาการขาดแอลกอฮอล์
อืม
แปลว่าถ้าคุณมีอาการ2ใน4ข้อบอกได้เลยว่าคุณคือคนที่ติดสุราแล้วญาติหรือคนไข้เองหลายคนก็มักจะถามว่าแล้วคุณหมอมีวิธีอย่างไร ที่จะช่วยทำให้เขา หยุดดื่มให้ได้หรือดื่มในปริมาณที่น้อยหรือลดความเสี่ยงต่างๆเหล่านี้การรักษานี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนพฤติกรรม
ซึ่งมันยากนะครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากหลายคนจะเข้าใจว่าการรักษาโรคจากการดื่มพิษสุราเรื้อรังหวังพึ่งยา เช่นมีคนบอกว่าการรับประทานวิตามินหลายตัวจะช่วยลดการเกิดโรคพิษสุราเรื้อรังก็กินวิตามินคู่กับ
กินเหล้าไปเลย
การดื่มเหล้าเลยต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้แก้หรอกครับเพียงแต่ว่าการกินวิตามินมันอาจจะช่วยลดปัญหาในบางคนที่ว่าไม่ค่อยรับประทานอาหารขาดสารอาหารมันอาจจะช่วยระดับนั้นทีนี้เวลาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้องมีเป้าหมายถ้าเขาเห็นถึงเป้าหมายที่ชัดเจนว่าการที่เขาจะหยุดดื่มได้มันก่อให้เกิดผลดีอย่างไร พอเขามีเป้าหมายโอกาสสำเร็จจะมีเยอะขึ้นประโยชน์อาจจะไม่ใช่ตัวเขาคนส่วนใหญ่มักจะไม่มองตัวเองฉันทำตัวเองปล่อยฉันไปเถอะแต่การทำถ้าเกิดเขาสามารถทำได้
ครับ
ให้ประโยชน์กับคนที่เขารักหรือคนที่รักเขารอบข้างเนี่ย พอเป้าหมายชัดเจนขึ้น แรงจูงใจมันจะเริ่มมีเยอะขึ้นต้องเปลี่ยนทัศนคติเขาให้ได้ก่อน
โอ้โหนะฮะ
ขั้นต่อไปถ้าเขาเห็นถึงประโยชน์ของการทำว่ามันจะก่อให้เกิดอะไรดีขึ้นเนี่ย หลายคนกังวลว่าหยุดดื่มเลยแล้วเดี๋ยวจะเกิดอาการลงแดงชัก
ลดน้อยลงค่อยๆลดลงได้ไหมครับ
เราก็ยอมได้ว่าถ้าไม่สามารถหยุดดื่มได้ทันทีในคนที่ติดสุราเรื้อรังเราก็พยายามเปลี่ยนพฤติกรรมเขาให้ดื่มในปริมาณที่น้อยลง ซึ่งมันจะช่วยทำให้การทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายเริ่มดีขึ้นเขาจะเริ่มรู้สึกสดชื่นขึ้นเริ่มรู้สึกดีขึ้นว่าการที่เขาดื่มน้อยลงสภาพร่างกายเขาจะดีขึ้นเขาจะเริ่มเห็นตัวเขาเองว่าดีขึ้นต้องแนะนำให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรมไปทำพฤติกรรมอย่างอื่นที่อาจจะต้องใช้แรงใช้พลังงานมากขึ้น เช่นออกกำลังกาย
อืม
สันทนาการต่างๆมันก็จะช่วยลด สมาธิที่เขาจะไปเพ่งเล็งกับการดื่มหรือโอกาสที่เขาจะได้ดื่มเนี่ยน้อยลง
กระจ่างชัดเจนนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะครับที่วันนี้มาบอกถึงผลเสียของการดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็วิธีการรักษาแล้วก็การปรับตัวรวมถึงประโยชน์จากการเลิกดื่มแอลกอฮอล์นะครับขอบพระคุณมากนะครับคุณหมอครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมคุณหมอต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับกลับมาพบกับเราได้ใหม่นะครับกับรายการศิริราช The Life ในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ